เกมเริ่ม เจ้าถิ่นบุกจากซ้ายไปขวาเคลียร์เริ่มเล่นก่อนทักทายโดยบอลยาวของพิชิตพงศ์เหรอครับ ทางขวาดานโนตั้ง ดูว่าผู้มาเยือนชุดเขียวเหลืองตองอ่อน มาริโอ ก็เป็นชุดที่ ต้องบอกว่าสมบูรณ์ที่สุดของเจ้าถิ่นนะครับชุดนี้เป็นชุดที่ยอกก้าชอบใช้ มงคลเองมาจากการท่าเรือก็มายึดตำแหน่งแบ็กซ้ายได้อย่างน่าชมเชยทีเดียว ตอนแรกคาดว่าน่าจะเป็นตัวสำรองของปิยชาตินะครับแต่ไปมาพอโชว์ผลงานได้ดี ก็ทำได้ส่วนคนนี้ก็มายืนแบ็คขวาในยุค ของทางยอกก้าอย่างจริงจังเลยละครับ บอลทุ่ม ปิยพลจะทุ่มแล้วครับ เป็นนักเตะทุ่มได้ไกลอยู่แล้วแต่บอลมันลื่นหน่อยตรงนี้เบียดฟาวล์ ไม่ว่าของดานโน่ครับไปเบียด อาดาม่าฟาวล์ไป วอนยูฮุนเปิดขึ้นมา โดนดักไว้ได้จังหวะ2ดานโน่เก็บได้ให้มาริโอ ชิปหาครับ โดนทางเดียวมองเด้ดัก แล้วมาตรงนี้พิชิตพงษ์ให้มาริโอได้ครับมาริโอเอียงซ้ายแล้วเอียงซ้ายได้บรรจงแล้ว1-0เลยครับโอ้โหดวนยูฮุนออกมาไกลเกินไปได้เอียงขนาดนั้น
โอ้โห ฤดูกาลนี้ยิงแต่ละลูกเนี่ยไม่มีลูกธรรมดาเลยครับมาริโอนาที 26 ครับ SCG เมืองทองขึ้นนำ 1-0 มีเวลาให้มาริโอได้คิด ได้เปิดเรดาร์เล็งมากเกินไปครับแนวรับของ TTM ครับโดนเลยครับซ้ายของ มาริโอครับ ขยับขึ้นไปเป็น 11 ประตูเท่ากับธีรศิลป์แดงดาแล้วครับในขณะนี้ครับมาริโอยูรอฟสกี้โอ้โห ปั่นโค้งแล้วเบียดเสาเข้าไปเลยครับดูครับไปถอยกันหมดครับ3คนไม่มีตัวปิดครับ พอจะนึกได้ว่าต้องมาปิดมาริโอก็ไม่ทันแล้วครับ โอ้โหดูครับได้บอล คือมีธีรศิลป์ดึงพะวงให้ด้วยครับแนวรับของ TTM ก็ไปถอยตามพอถอยแล้วช่องเปิด โอ้โห 1-0 ครับนาที 26 SCG เมืองทองขึ้นนำ TTM เชียงใหม่
มากันใหม่ครับดูบอลยาวมาโดนดักไว้ได้ มาเข้าทางของมงคล ธีรศิลป์โฉบมาไม่ล้ำหน้าครับเจอกับทัศนาด่านแรก หนีทัศนาได้บอลมาถึงอนันต์ส่งต่อมาที่ ดัชกรทองเหลา บอลมันไม่ซ้ายหากรอบเหมือนจะไปฉลับหน่อยๆนะครับ
ดูครับ แตะหนีจุงโฮจินดูครับแตะแต่เหมือนมันอาจจะทำให้มุมมันแคบด้วยครับโอ้โหบอลดูตรงนี้อาจจะไม่ฉลับจุงโฮจินเลยครับพยายามจะฟ้องว่าบอลมีฉลับได้รู้ว่าดูมุมใกล้ว่าโดนหรือเปล่า เหมือนโดนนิดๆเหมือนโดนนิดๆครับ โดนน่องขวาของจุงโฮจิน ยังยืนลุ้นลูกทีมเครียดเลยครับเพราะว่านำแค่ประตูเดียว มันก็ไม่แน่นอนเหมือนกันครับเจ้าบ้าน SCG เมืองทอง
ครับ พีรพลกับไกรกิติมาครับเป็นลูกเตะมุมของ TTM เชียงใหม่บ้าง ลักษณะคำลืนครับจะเป็นคนมาเปิดลูกเตะมุมบอมพุ่งไปเสาสองกวินขวาหนึบขวาแล้วอาครับดูจะขว้างขว้างยาว ขว้างได้มีพิชิตพงศ์ทางขวาพื้นที่เยอะเลยครับพิชิตพงศ์มาแล้วตัวประกบมาแล้วแต่บอลให้ได้ทัศกรได้บรรจงไปที่ตัวไกลไม่มาครับจังหวะเบิ้ลมาโอ้โห ดูเหมือนจะเป็นธีรศิลป์ที่เบิ้ลขึ้นมาแล้วยังกะจะให้ดันโนต่อไม่ได้ฮับวันเล่เอียงมาแล้วครับก็เลยยังไม่ได้จบแล้วทีนี้มาดูเอกลักษณ์แก้ทันมาที่ ลักษณะให้ต่อก็มาดูอันนบ ก็ยังเร็วไม่ได้ ค่อยๆเซตแล้วครับบอลของ TTM แล้วเสียบอลที่ไกลกิติไม่โลได้แทงไม่ล้ำไม่มีธงอาครับโอกาสที่จะสะสมสกอร์ของธีรศิลป์มาแล้ว2-0
นาที 35 ครับประตูของธีรศิลป์แดงดาครับโอ้โห เช็คตำแหน่งเช็คลายของตัวเองได้เยี่ยมมากครับธีรศิลป์ครับประตูที่ 12 ครับ ในฤดูกาลนี้ของเจ้าตัวในเกมลีกนะครับ โอ้โห
เรามาเชียร์
ออกมาแล้วก็ปิดมุมไม่มิดด้วยนะครับมุมซึ่งเป็นมุมเสาแรกของวอนยูฮุนเดี๋ยวดูครับ
และผู้ทำประตูที่ 2 SCG เมืองทองยูไนเต็ดได้แก่ผู้เล่นหมายเลข
อันนี้เป็นจังหวะก่อนหน้านี้ไม่ใช่ลูกที่เป็นประตูนะครับจังหวะเอียงมาแต่ว่าเลือกเปลี่ยนช็อตอันนี้ดูตรงนี้ครับโอ้โหนี่เป็นพื้นที่ที่เขาต้องยืนปิดเสาแรกอยู่แล้วแต่โดนเล่นงานง่ายเหลือเกินครับวอนยูฮุนครับทัศนาแช่มศาสตร์จะสปรินต์ตามมาไม่ทันแล้วครับเอียงแล้วแปรเลือกเสาแรกครับโอ้โหง่ายๆเลยครับ
ที่ธีรศิลป์เบิ้ล
ธีรศิลป์แดงดาครับ
2-0เป็นประตูที่ทำให้เล่นง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะครับสำหรับเมืองทอง
โอ้สงสัยแบบนี้อัดนันน่าจะไม่ไหวครับเอกภูมิ กำลังขยับเลยครับ ใช่ครับอัดนันเจ็บครับ
ฝนก็ หนาเม็ดขึ้นมา
สโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นผู้เล่นหมายเลข 11 อันนันต์บราคัตออก
พยายามที่จะไม่ให้ใช้กล้ามเนื้อส่วนที่มีปัญหานะครับ
ผู้เล่นที่ลงไปแทนได้แก่หมายเลข 8 เอกภูมิโพธารุ่งโรจน์
ก็ถอดเอาอัดนันบาราคัตออกนะครับแล้วส่งเอาเอกภูมิโพธารุ่งโรจน์ลงสนามมาแทนครับ
บอลทางซ้ายครับยังทัน แล้วควบดูความเร็วเอกภูมิมีซ้ายบ้างแล้วนะครับ ซ้ายบ้างขวาบ้าง ควบแล้วปัดมาเสา2โอ้โห 3-0 เลยครับแล้วก็ลุ้นแฮตทริกด้วยของธีรศิลป์แดงดา
นาที 45 ครับธีรศิลป์ครับ โอ้โห3-0ตั้งแต่ยังไม่จบครึ่งแรกครับ
เรามาเชียร์ เรามาเชียร์ เรามาเชียร์
3-0ครับโอ้โหเกมทำท่าจะขาดตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วครับ
และผู้ทำประตูให้กับ SCG เมืองทองยูไนเต็ด
ดูตรงนี้ครับส่วนคู่ของเราโอ้โห แนวรับ วันนี้รั่วจริงๆครับ TTM เดียวมันได้อาดาม่าก็ยืนดูอย่างเดียวครับบอลโค้งมาจากเอกภูมิโพธารุ่งโรจน์นะครับแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ไม่มีตัวขยับตามธีรศิลป์ก็จบแล้วครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก
3-0 ครับตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วทำท่าว่า
2 นาที
จะจบตั้งแต่ตรงนี้ครับเกมนี้ครับ
เล่นเร็ว สายเอกลักษณ์เติมหาครับเติมแล้วโยกเข้าใน โยกแล้ว ไปชิงง่ายกับไมโอหัวทิ้งออกมาเลยครับ เดี๋ยวมองเดดูดพลาดธีรศิลป์ฉกได้อาครับให้แล้วไปรอมาดูว่าจะแฮตทริกก่อนจบครึ่งแรกเลยหรือเปล่าครับจังหวะนี้ของธีรศิลป์แดงดาไม่ได้แพ้ที่หัวต่ำเจเดมองเด้เบียดมาแล้วอย่างนี้ธีรศิลป์ไปฟาววันยูฮุนนะครับจังหวะที่สุดท้าย โอ้นิดนิด เกือบจะแฮตทริกเลยครับช่วงทดเวลาของครึ่งแรก เนี่ยครับโดนเบียดหน่อยๆก็ เซเสียจังหวะทำให้ไม่ได้จบแต่ตรงนี้มา เข่าอาจจะชนเข่าครับโหทางกลางสายฝน บรรยากาศแบบนี้ ว่าสนุกเรากองเชียร์เจ้าถิ่นแหละครับ เราเห็นเมืองนอกถอดเสื้อเชียร์ในขณะที่มีหิมะในบ้านเราก็ถอดเสื้อเชียร์ขณะที่ฝนโปรยปลายอย่างนี้ มีความสุขแล้วครับ วอนยูฮุนเปิดยาวขึ้นมาแล้วก็จบครึ่งแรกโดยจังหวะนี้แหละครับ โดยที่ SCG เมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยนำอยู่
หมดครึ่งเวลาแรกนะครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ด
3-0 ประตูแรกจากมาริโอยูรอฟสกี้นาที 26 แล้วประตูที่ 2 ธีรศิลป์แดงดานาที 35 แล้วก็ธีรศิลป์
ออกนำ TTM เชียงใหม่อยู่ที่สกอร์ 3-0
มานาที 45เป็น
ส่วนผลการแข่งขัน
3-0 มาลุ้นเอาอีก 45 นาทีว่าเขาจะได้แฮตทริกไหมสำหรับธีรศิลป์แดงดา
สุภกรรามกุหลาบสุขลงมาแทน
TTM จะบุกจากซ้ายไปขวาจะเขี่ยเริ่มเล่นก่อนอีก 45 นาทีมาดูว่าจะไล่มาได้หรือไม่แล้วก็อีกอย่างนึงคือว่า ธีรศิลป์แดงดาจะแฮตทริกไหม ตรงนี้ ยกไม่ข้ามนะครับ
ได้แก่ดาวรุ่งดวงใหม่หมายเลข 24 กาสิเดชเวทยาวงศ์
กสิเดช เวทยาวงศ์ครับ ลงสนามมาแทนดาโนเซียกา
ยอก้ายังบุคลิกไม่ใช่เอกลักษณ์แล้วครับคนเล่น ตรงนี้เป็นวัชระเปิดมา ได้โคกด้วย <laughs> เซฟครั้งแรกของกวินในเกมนี้ ต้องดูว่าคนโขกเนี่ยเป็นใครครับโอ้เปิดไม่ดี
เอ้า
โอ้กวินไปติดประมาท
<laughs>
ดีที่
โอ
ไม่เสียหายอะไรมากครับกสิเดชเล่นกับพิชิตพงศ์
้
ปิยพลก็เสียบอล ครับทะลุมาน่าจะเหลื่อมไปแล้ว
ดูจังหวะเซฟของกวินธรรมสัจจานันท์ก่อนนะครับ คนมงเหมือนเป็นทัศนาแล้วบอลโดนหลังครับเหมือนเป็นทัศนาแช่มสะอาด
ปิยพลสาดยาวขึ้นมาครับ มาถึงตรงนี้แล้วไหลต่อได้ลุ้นแล้ว <laughs> ธีรศิลป์ยังไม่แฮตทริกครับเหมือนจะปลายเท้าหน่อยๆจังหวะที่ ได้กวาดด้วยขวา โอ้โห
จะมีตัวเจ็บของ TTM ด้วยครับ โอ้โหถ้าเจ็บแบบนี้น่าจะทัศนาครับหรือว่าเดียวมอนเดที่ล้มลงไป
อ๋อ
หล่อขึ้นมาชั่วข้ามคืนเลยครับ <laughs> สมชายช่วยบุญชุม
<laughs>
<laughs> เกมหน้าจะเจอกับ SG เมืองทองนี่มาทำกันบ้านเลยนะครับ
เอกภูมิบังแล้วให้มงคลเบิ้ลมาแล้วครับลูกโขกแล้วตรงวอนยูฮุนไม่ยอม ให้ธีรศิลป์แฮตทริกง่ายๆ
ว่าโขกกดลงพื้นนะครับแล้วเจ็บเองด้วยครับวอนยูฮุน ว่าโฉบตัดหน้ามานี่มงไกลด้วยนะครับแต่ว่ามงดีครับโฉบตัดหน้าแล้วมงกดลงพื้นครับจังหวะลงของโอ้เหมือนจะกระแทกเสา
ครับนุนต้นขา
เหมือนจะลงแล้วสไลด์
ครับ
ลื่นไปกระแทกเสานะครับวอนยูฮุนดูครับ ทุบแล้วนี่ครับตัวมันสไลด์ไปกระแทกเนี่ยครับ
พิชิตพงศ์ตั้งป้อม ออกข้างนอกครับไปทางขวา น่าจะเป็นปิยพล มีตัวเติมขึ้นมาครับเติมมาพุ่งเสา มาดูคนเปิดคนยิงเนี่ยต้องสลับกันหน่อยอาจจะเป็นปิยพลขึ้นมายิงนะครับ แล้วดูภาพช้าแต่ว่าที่น่าคือได้เสาเลยครับเกือบจะ 4-0 ว่า
แล้ววอนยูฮุนอาจจะเจ็บและโดนเสาอีกครั้งหนึ่งครับดูครับ
อธีรศิลป์เป็นคนแย่ให้
ปิยพล
ปิยพลยิง
น่าจะเป็นปิยพลครับ
ครับปิยพลยิงที่
เจตนาน่าจะเปิดนะครับโอ้โหคราวนี้เจ็บหนักจริงๆครับโอ้โหไหปลาร้าครับ
คือ ครับ
โอ้โห ของวอนยูฮุนครับ
น้ำ
กระแทกเสาน่ากลัวครับ
หนักแกเยอะด้วย
แต่ถ้าลุกอย่างนี้ก็น่าจะโอเคครับ
เมื่อสักครู่เป็นธีรศิลป์เป็นคนตั้งให้นะครับแล้วคนยิงเนี่ยเป็นปิยพลครับอีกหนึ่งตัวสำรอง
ครับ
สุภกรตีวงไกลหน่อยยังได้ครับให้ได้ให้ทางซ้ายหน้าเป็นวัชระได้ก้มแล้วเปิดหาครับเปิดไม่แม่นโอ้ฉลับลงนิดหน้าแต่ว่ากวินเองก็ไม่ได้หนีเส้นประตูไปไกลครับถอยมาคว้าสบายๆ
<laughs> ยิ้มแก้เกอร์หน่อยครับลีกวางชอน เกือบพลาดครับ ดูครับจังหวะเคลียร์โอ้โหเคลียร์วืดครับบอลกระเด้งดีว่ากวินไม่ได้ออกมาเยอะนะครับถอยมาคว้าไว้ได้สบายๆ
พยายามจะเร่ง ใช้บอลยาว พานุพงศ์ดักยังไม่ขาด มีตัวเติมขึ้นมาไม่จับแล้วครับหลังเท้าโอ้โหกวินได้เซฟสวยๆจังหวะนี้เป็นไกลกิติอินุเทนยิงดีแล้วนะครับยิงดีแล้วแต่ว่ากวินเหนือกว่า
ว่า คือคนอื่นได้โชว์กันหมดแล้วครับกวินขอโชว์บ้างครับดูครับ วางเท้ากดเต็มๆเลยครับบอลโชว์บินซะหน่อยครับโอ้โห